เฮ้ยข้างหน้าเว้ย โอ้ยเบื้องหน้าเนี่ยบักหำ
ไอ้นี่มันมันจะชนตูดอ่ะ ตูดมันก็จะชนหลักไงมันบิดไม่ได้
เมื่อกี้หน้าชนแล้วบ่โอ้ ไม่ดูหน้าเลยดูอ่ะนี่พี่น้องโอ้ยคุณมุดเข้าไป
งางา
ดีบอกท่านบ่สั้นนี่มุนครับ บ่ต้นจังไดมุดเข้าไป
มันบิดไม่ได้มันบิดโดนชนหลัก
เกือบคิดแล้ว
เบียดเบียดมาสิจังน้อยบ่ได้บ่หำหญ้าต่างมัน
เบียดเบียดตูดมันเบียดหลักมัวแต่ดูตูดเมื่อกี้ โดนงานี่เลย
โมเมนต์มันอาออกหรอบ่ ยังว่าท่านเป็นยังย้อนหรอวะ
มันสโลว์นิ่ม
เออยุบเข้าไปต้นไม้เด้อเว้ยมันโมเมนต์กันนี่
เฮ้ยน้อยเดียวนึงเนาะ
น้อยเดียวคอมันสิหัก
โอ้โห
ไอ้มันยึดน็อตอยู่ทางพุ่นเนาะคอหัก รถ ไหลหนึ่งก็มาครับ ยายเพิ่นว่าโอ้ยไปเกี่ยวให้แน่ว่า ว่าสิบ่มาก็เหลือโตนเพิ่นครับ แนวเพิ่นสุกไหลหนึ่งเนาะก็สิโอ้ก็เลยมาครับ ทางก็ แคบๆครับ มาได้บ่นี่ เบียดเบียดจักหน่อยอ่ะ นี่ครับ แต่ผมเบิ่งกับวันกับพ่อเบียดมาได้อยู่ แต่มันก็แคบแห้งอีหลีแหม เอ้ยนี่อย่าชนตรงนี้เด้อ สูสีอ่ะลองมาดู
ๆมันเป็นหลุมมันยึกยักยึกยัก
เป็นไรมั้ง
เจ้าลงไปผมไปนั่นอันนั้นก็สูงก็เจ้าผมว่ายังมือ
มองใด มองใดเลิก
ล้มบ่หำ
มอง
มันไม่มีหมองเลิกดอกค่ะ
บ่มองใดถ่วมหัวยืนมือ
บ่เขา
อ๋อ
เขาเหนียวมันถ่วมว่ายังมือ
เขาพ่อนี่มันงามอยู่
เขามันเกตโดนแล้วมันบ่ล้มหรอกค่ะมารถคันไหนมาก็ไม่เคยล้มไม่เคยติด
มันบ่ติดดอกเพราะว่ารถเพิ่นเกิดมันแข็ง
แข็งอย่างนี้
ที่เกิดที่หน้าเพิ่น
บ่เกตได้จักปีล่ะ
โอ้ยหลายปีแล้ว
อ๋อ
ปีแล้วแต่ประถม
รถ หลายคันมาประจมนะ ปีหน้าที่เอารถโตบละมาไถเขาว่ากระซาว่าไถหน้าดีเกี่ยวเขาดี
เขาก็ไทยดีแต่ใดเด้ล่ะ
อ่าอ่ามาเบิ่ง
ฟังงาน
อย่าว่าทั้งสั้นดิว่าตกปลางางลงสาวันนี้แม่
มันมันเหลือหลายตัวไอ้ตัวเลย
แอบก็ตั้งเชียงหัว
มันเหลือหลายอยู่เหลือหลายอยู่
มันเป็นตะขาบมันบ่ฟังงานง่ายๆดอก อันล่อว่ามันตั้งอยู่มันตะขาบ
บ่ติด ติดกระซังมันบ่ติดดอก
ว่ากำลังขึ้นจากน้ำนี่เขาก็ห้อยขั้น
อืม
ตัดต้นกล้วย
เจ้าไปเฮ็ดอิหยังในในน้ำ เจ้าเอาหยังในน้ำเจ้าลงไปน้ำ
เอาพักเกษตรขึ้นแล้วเนาะเก็บลงเขาไปในอ่านยันมันตาย
ฮะ
แคบทางแคบครับ <laughs> เอ้ยมาทางนี้อีกน้อย เออ มา มาเลยมาเลย
ไอ้มันหายามาบ่เป็นหยังหรอก
มันหายามาโลด
ไอ้สีรถคอยสีทะเลาะโว้ย
เฮ็ดเอาไหม
โอ้ยจะบอกสั่นด้วยเหรอ
ไม่ถลอกหรอกนะ
ขาออกเออติดทออุ้มอีขาออกนี่ ขาออกทออุ้มติด
ก็อันก็เกี่ยวของเขาอันแค่เดือนหน้าเป็นไงถ้าในเกี่ยว
ขาออกแค่กี่ออกได้บ่ได้ครับเนี่ย
เออ
เฮ้ยข้างหน้าเว้ย โอ้ยเบื้องหน้าเนี่ยบักหำ
เห็นไหมมันมันจะชนตูดอ่ะ ตูดมันก็จะชนหลักไงมันบิดไม่ได้
เมื่อกี้หน้าชนแล้วบ่โอ้ ไม่ดูหน้าเลยดูอ่ะนี่พี่น้องโอ้ยหมุดมุดเข้าไป
งางา
ดีบอกท่านบ่สั้นนี่มุนครับ บ่ต้นจังไดมุดเข้าไป
มันบิดไม่ได้มันบิดรถชนหลัก
เกือบคิดแล้ว
เบียดเบียดว่างขี่จังน้อยบ่ได้บ่หำ หญ้าสร้างมัน
เบียดเบียดตูดมันเบียดหลักมัวจะดูตูดเมื่อกี้ โดนงานี่เลย
โมเมนต์มันอ้าออกแล้วบ่ ยังว่าท่านเป็นยังย้อนหรอวะ
มันสโลว์นิ่มๆ
เออยุบเข้าไปต้นไม้เด้อเว้ยมันบ่แม่นกันนี่
เฮ้ยน้อยเดียวนึงเนาะ
น้อยเดียวคอมันสิหัก
โอ้โห
ไอ้มันยึดน็อตอยู่ทางพุ่นเนาะคอหัก รวดเร็ว
โอ้
เนี่ยมันส้นเรียบนี่เนาะ ถอยไปก่อนนิดนึงถอยไปก่อนนิดนึง มัวแต่เบิ่งข้างหลังข้างหน้าละส้นเลย
ต้นนั้นต้นนั้น
ว่าที่ตัดทิมหลายเที่ยวได้ต้นนี่
ถอยไปก่อนถอยไปอีก หักตูดไปอย่างงี้ มามามาเลย เบาๆเลี้ยวเบาๆพอพอ เออเดินมาตรง เบาๆเด้อปอน เบาๆเบาๆ โอ้เบียดกันนอกข้างหลังอ่ะ มาเลยมา เออมามา มาตรงๆเลยติดแล้วนั่น
พ้นแล้วพ้นแล้ว
โอ้ออกก็จะออกได้บ่นี่ นี่แหละครับผมว่าบ่อยากมา
ก็ไปบ้านกันที่มันมาที่ไก่มันมาเขาก็ได้ดอกตาเป็นว่า
ต้นไม้มันก็ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
มันก็ใหญ่กว่าเก่า
รถเขาก็น้อยนะมั้ง
แต่ที่นี่ละมันสิหาย
มาได้อยู่ดอกมาใส่กำลังแน่
นี่แหละครับเมื่อกี้ตัวนี้ ต้น จังหวะ บิดกระส้นนะครับนี่มุดเขาโอ้นี่ครับเห็นบ่ มันบ่แม่นว่าอย่างนี้มันต้นต้นเข้าไปหอดเนื้อแข็งมันเนาะ ข้อหักได้เลยเด้
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
ทางลงมันสั้นบ่ล่ะนี่ ตอนไม่ขุดทางลงก่อนบ่ ไม่ดูทางลงก่อนมันชันไหม ลงไปหัวทิ่มเลยนี่
แค่ปีหรอกไม่จะขาด
เอาลงเลยได้อยู่ดอก ไม่ไม่ไปเลย เอาลงเลย เจ้าของหน้าก็อยากจะเกี่ยวทางลงกับพอแต่งให้ครับ ปากจุ่มกี่ดินแน่ปะครับ ฮึบ ได้อยู่ครับได้อยู่ มองนี่ก็อันตรายครับ หลอกขึ้นมาใส่ เอ้ยดันขึ้นมา เฮ็ดเป็นเนินบ้านนี่ บ่มีต่อแม่นบ่ไง มีบ่ต่อ บ่มีนะ
ถามยายนี่หน้าตรงนี้ว่ามีต่อ
เออโอเคครับ
ตอนนี้อยู่พุทธขึ้นอยู่ป่ะ แต่ขั้นแท้กับบ่มีมีขั้นเดียวคุณพ่อ